สะดวกเนาะ
เออ
อืม
อืม
เขาก็คิดว่าเมื่อคืนนะมัน
นี่แหละครับข่าวไม่กรองก็เป็นแบบ
เห็น
สะดวกเพราะว่าไม่มีใครไลฟ์
นี้แหละ ก็อย่าเพิ่งหลงเชื่อนะ
เออเห็นไหมนั่นเลย
ข่าวอะไร
ไม่มีใครไลฟ์ไม่มีใครที่เขาคลิปไม่มีใครทำคลิป
เห็นข่าวเขาว่าอยู่ ใช่
เพจมาว่าเพจเขาว่าย้ายไปเมื่อคืน
ย้ายเมื่อคืน
โอ้โหนั่นน่ะพี่น้องย้ายไปใส่
เขาว่าเมื่อคืน ยัง ยังตั้งเครื่องเรื่องอยู่อันเด
เออตั้งเพิงเลิงอยู่
นั่นน่ะ
เบิ่งได้วะเนี่ย
เออ
เออ ได้ได้ซ้ำนี่แหละ
ได้ทำนั่นแหละตัวจะซูม
เมืองใดซ้ำนั่น
ได้เลยผ้า
ขนาด เออ
อะไรนะ
ได้แค่สองเลยผ้าแค่เนี้ย เนี่ยได้
แต่ว่าจะซูม
ใช่แต่อย่าซูมปล่อยธรรมชาติ
อ๋อให้ได้แค่นี้เนาะ
ครับได้แค่นี้เนี่ยก็ยังอยู่องค์ปู่
นี่นะครับ
ธรรมชาติดูธรรมชาติ
ว่าพวกเรา
ครับ
เมื่อคืนนี่ข่อยฝันเนี่ย
ย้ายเมื่อคืนนะ
ฝันว่า
เดี๋ยวไปตั้ง
เนี่ย
มันมาจังไดนี่
ตั้งตั้งตั้ง
โอ
ฝันอะลิ้
ขนาด
เมื่อคืนกับฝันเพื่อน
ฝันว่าใหญ่เพิ่นนี่ล่ะ
บ่ได้ย้าย
นี่นะครับอู้แต่
ฝันว่าใหญ่
ฝันว่า
ทำเหล็กกล่องเยอะแล้วนะครับตอนนี้
อืม
เฮา ไปซื้อรถใหม่
เนาะ
โถ่ย
แน่ว
เป็นรถพ่วง
อย่าใกล้
น่าจะขึ้นลายนะเดี๋ยวดิ
โอ้
หาย
อืม
เอามาคน
ฝันว่าได้ไปซื้อรถพ่วง
อู้รถพ่วงรางวัลที่หนึ่งต้องได้รางวัลที่
ครับ
แต่
หนึ่ง
ไอ้ตัวดัง
ว่า
ใช่
ก็ติดว่ามาต่อย
มันเป็น
เอาไฟแช็กนะ
รถอีแตนพ่วง
มันบ่มี
เอา เดี๋ยว
โอ้ก็ยังดีก็ยังดี
รถอีแตนพ่วง
เออ
โอ้ก็ยังดีก็ยังดี
ก็ยังดีที่เป็นรถแต่
ว้าย เอาอีแตนพ่วง
รถอีแตนพ่วงอ่า
โอ้ยแตนแพงเด้อ
เป็นจังไดอะเนี่ย
โอ้ราคาแพงนะสี่แสนห้าแสน
บ่
แพงอยู่นะ
นะรถอีแตนนะ
วาดอีแตนซื้อเนี่ยนะ
อ่า อ่า
โมเมนแตนธรรมดา
โอ้โห
ทุกวันนี้เนาะจ้า
แน่
ใช้ประโยชน์ได้เยอะ
ใช่
แตนพ่วงมันแพงเลยพี่ชัย
อืม
เป็นพ่วงแพง
เหรอ ผมว่าไม่ถึงแสนโอ้โหสี่ห้าแสนเลยเหรออีแตนแต๊กๆเนี่ยนะ
กินข้าวน้ำเดียว
โอ้แม่มาต่อยก็กำลังทำกับข้าวนะฮะ
ย่างหมูจ่าเอ็ม
โอกาสมันใส่ก็มันสิ
อืมใจเอ็ม
สามสั้นสาม
นี่พงกาบใหม่อลางนี่
อื
เราไปเราไปเราไป
ม เน ยดังไป
บอลไปซื้อเขาเจ้ามาเขาเจ้าบอก
อืม เออก็ดังรวดแหละไม่ต้องบอกก็ได้ดอก
ยังจำลือลืมเลือน
มา บอก
ดัง
ตกใส่น้ำนี่
เฮ้ย
นะ
อืม
ยังไม่ย้ายนะฮะ เอฟซีนะ
ครับ
ข่าวมั่วเนาะ
ข่าว
ครับเนี่ยครับ
ข่าวไม่
นี่นะ
ออกไป
กองข่าวไม่กอง
ครับผม ยัง
ออกไปได้ไง
ยังยังตั้งเจิ้นเทื่อนอยู่นะครับผม
ยังอยู่เลย ยัง
ยังตั้งเธอเลย
โอ
ยืนยัน
ตั้งเทื่อนเลย
้
แล้วนะครับยืนยันแล้วหลังจากมีข่าวลือออกไปนะเมื่อคืน
อืม ใช่ใช่
คืนนี้ค่อยฝันหลีเขาบ่ได้เบาเล่นเลยฝัน
เอาเบาเถอะไหม
ฝันวางได้เนี่ย
ฝัน ฝันว่าใหญ่เพิ่นนี่แหละ
เอาเบาเลย
แต่ว่าเอาใส่รถสิบล้อไหม
นะ
ก็สิขึ้นได้รถสิบล้อกันนะ
เอาใส่รถสิบล้อ สิบล้อดำนี่
สิบล้อดำ
แม่น
ไม่
เอาหลี
สิบล้อก็ได้
ไปแต่ว่าแต่ว่าคนในกลางคืนนะ
อืม
สิบล้อ
มาต่อยไปเอา
ไป
ก็ได้นะ
ถาดมา
ไปตอนกลางคืน
มาลองเสียง
แต่
สิบล้อสิบล้อไม่ได้
แต่เสียนน่ะเสียนไม่ได้
มันบ่ได้
ไม่ใช่สิบล้อไม่ได้มันติดโครง
ถาดกลม
แม่นโค้งมันใหญ่
กว้าง
ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าก็
ถาดเงาเอา
ฝันในเพิ่นเขาเจ้าโยนเหรียญพร้อมในไปนำทาง
เหรอ
โปย
มีการมีการโปรยทานไปพร้อมแต่ว่าโยนตอนกลางคืน
เอาคือว่าเห็นเหรียญโปรยทานค่ะ
อุ้ย
แต่เหลือเยอะโอ้เผื่อเสียน่ะเนาะ
มันบ่ได้แล้วครับ
เห็นป้าแตนว่าตอนไปนี่เขาเปิดอีทีปิโสไปตลอดทาง
โดนเลย
สวดให้เพื่อนไปนั่ง ตอนตอนเดินขบวนอ่ะ รถรถหนูก็เปิดลำโพง
รถไฟ
สมมติรถเปิดบลูทูธนะ เปิดสวด อาจารย์เบา
แต่ว่าข้อยฝันน่ะไปยามกลางคืนเออไปยามกลางคืนใส่รถสิบล้อไป
อืมนะครับบ่าวนุฝัน
รถนำทางกับรถรถตู้ตำรวจเด้เปิดไซเรนนะ
อืม
มันมันสลามเด้
นี่นะครับความฝันนูจะเป็นจริง
อหลี
อ
ไหมื
ม
อันนี้เขาก็เอิ้นว่าฝัน
เอากับฝันเนาะ
มันมันต้องไซเรนนะเป็นแอคคอร์ดนะเป็น
ไปจังว่าแล้ว
ใช่
ตัวฉลามเลยนะ
เป็นไอคอร์ดเอ
รถตู้ส่วนมากเขาไม่เอานำหรอก
คืดหลายแล้วเนาะ
ใช่ใช่เป็นรถฉลาม
รถตู้มัน
สลาม
รถขนบรรทุกมันผิดประเภทถ้ารถนำขบวนมันจะเป็นรถ
ต้องเป็นรถ
แอคคอร์ด
อืมที่เราเห็นเมื่อวานนี่แหละ
สลามอย่างเดียวแหละไม่จวด
ก็เหมือนที่นำเข้าอยู่นู่นเนี่ย
อืม
อยู่บนน่ะ
อืม
น่าจะเร็วๆนี่แหละวันนี้วันที่สิบเอ็ด
ไกลแล้วนี่
โอ้สิบเอ็ดแล้ววะ
นูฟันเราใกล้แล้ว
กันเฮ็ดแนวใดกันบ่ทันได้จ่ายค่าเช่าบ้านเขาอยู่ เบอร์โทรเพิ่นลืมขอนำเพิ่น
ข้อยก็ลืม
เฮ็ดแนวใดบัดนี้
บ่บ่แม่นเขาไปตัดกุญแจบ้านเฮาหรอวะ
บ่หาเว้าบ่เนาะตัดก็ข้อยก็ถือกันตัวซั่นน่ะ
ฝากคลิปนี้ถึงเจ้าของบ้านนะครับ
ของข้อย แหม
อย่าพึ่งนะคะ
โอ้ยอย่าฟ้าว
เฮาสิเฮ็ดแนวใดพี่ชัย
เพิ่นให้อยู่ดอกเพิ่นรู้อยู่ของเรายังกองไว้อยู่เราเพิ่นก็สิบ่รู้ติเรามาเฮ็ดงานอยู่ด้านนี้อยู่เนาะ
เจ้าสิติดตามอยู่ดอก
ยายเอ็มไอ้หมูหมูสามชั้นจ่าเอ็มทำไมไม่สวยแถวเนี้ย
อืม
มันเป็นยังไงกันไม่รู้นะ
เราพันไปแล้ว
มันเป็นจั่งใดแหม
มันเหลือเหลือเบิดนะเหลือสุดท้ายแล้ว
อืม นะครับบรรยากาศ
มันบ่พอสองโลสำเนี่ยเขาเรียกสั่งใส่ก่อน
เฮ็ดเป็นดิ่วเลย
บอกว่าท่านน่ะเนาะโอ้โทรมาสาโพดชื่อแล้วยัง
อืม
นอนหลับเนาะ
โทรมา ใครนอนหลับ
ส่งออกความมาอยู่ เอาหนูว่าอ่อนชั่วโมงหนึ่งเลย นอนแท้เลย
โอ้ย ถือที่ฟรีแพงสีเขียวเข้าไปก็ห้วยลองเบิ่ง
เฮ็ดคือจังทอดนี่เนาะเฮ็ดคือจังทอด
โอ้
แล้วท่าน
อันนั้นเอาดีคอนเจนพู้นแหล้วแรงกว่าสัตว์ดีคอนเจนกับไทลินอล
ง่วงแล้ว แต่ว่าคอยมาถือดีคอเจนเนี่ยมันบ่มีไปหาเบิ่งมัน
โจ้มันสิมาได้บ่
เออดี
มันมีแต่
มื้อนี้
คอนเจนน่ะดีขึ้น
ทิฟฟี่ยังอยู่สองเม็ดพอดีก็หื่นละสองเม็ดเลย
ก็ก็
ดีคอเจนอยู่
ข้อยก็
ขึ้น
ในบ้านเด้อ
นอนนอน
ปกตินะ
บอกตัว
เอาแล้วว่ะ
ลูกจะมาแล้วนะมาต้อยไปส่งกาแฟนะไป
จุ่มบอกเจ้าตั้งแต่แล้วว่าโอ้ปวดหัวว่ะไว้ว่ะ
ส่งกาแฟ
นี่ก็ว่าบ่เป็นเดะ มันมาขึ้นตอนสี่ทุ่มพู้นเดะสี่ทุ่มกว่าสิห้าทุ่มเดะมันขึ้น บด
ตีสองกว่า
วันนี้
มึนมองมอง
ก็จังหลับเมื่อคืนเนี่ย
นี่มาต้อยจะทำ
เอาแล้วว่ะ
ผิด
อะไรกิน
ผิดของการนอนเว้น
หืม
รู้แล้วว่าบ่าวนุเป็นหยังวะ
ทำอะไร
บ่ทอดดอกมันมัน
รู้อาการเลยบัดนี้
สิย่าง
นี่ยังแต่ ย่าง
มันตุบขึ้นเดียวเลยนะตุบขึ้นเดียวเลย
นั่นแหล้ว เวียนแบบขมับเลยแหล้ว
หมูสามชั้นไม่สวยวันนี้
ตึบๆขึ้นเนี่ย
บ่หอนห่วยเปล่านั่งกินข้าวแล้วคอยกัน
นี่ก็ได้เห็นดิ่วน้อยๆ
สีแดงสีเขียว
กินยานอน
ตัวมากินข้าวอยู่เมื่อคืนนี่
มาตัวก็บอกกันเนาะ
บอกกันลืมเห็นตัว
หมายถึงแต่เที่ยงตอนเที่ยง
มื้อนี้ก็
ลุงเอาก็ไปอ่ะ
เป็น
โทรศัพท์
มื้อนี้ลาเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ ฮะ
เนี่ย
ลาเด้อ
บ่ได้ข้อยลาก่อนแล้ว
ยื่นใบไปหน่อยยื่นใบไปหน่อย
บ่
ต้องมีต้องมีเอกสารไหม
เอานะนี่หันมานี่
เว้ยสร้างเดี๋ยว
ต้องมีใบมีใบรับรองแพทย์นะครับผม
หันมาทางนี้
เดี๋ยว
ห้ามลา ห้ามป่วย
ห้ามตาย
ห้ามตาย
โอ
ตอน้นี้นะ
ยครึ่งมื้อ
เห็นไหมในโรงงานในนั่นน่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วโค้ง
ใน
โค้ง
สุดท้าย
บริษัทน่ะ
สุดท้ายแล้ว
ของสุด
มันต้องมีใบรับรองแพทย์นะ
คือ
ถึงจะลาได้
ก็ก็สิก็สิไปเอาใบรับรองมานี่เด้
เนาะจ่าเอ็มเนาะ
เออไปแล้วเอาใบรับรองแพทย์มาด้วยว่าคุณได้ไปทำการรักษาจริงๆ
บอกว่าสิไปรักษาหาหมอช่วงบ่าย
อืม
นั่นแหละ
ช่วง
ห้าม
ทำมา
บ่ายมา
ขาดห้ามลา
ตอนบ่ายก็เอามา
เขาว่าสิเจาะไอ้นั่นออกซื่อมัน
โอ้พี่ชัย
เป็นหนองอันนี้มันเป็นหนอง
ไปแล้วนะฮะพี่
พี่ใช้เป็นผี
มัน
น้อง
ได้นั่น
ถึงยังไง
บ่แม่นยุง
เป็นอย่าง
มันเป็นตุ่มยุงแบบเนี้ยเนี่ยตุ่มใหญ่ๆแล้วผมไปเกา
ยุขั้น ยุขั้นยุ
อ่า
ยุงคัน
ขั้น
พอเกาเสร็จแล้วคราวนี้มันมันบวมมันเป็นหนอง
ยุงแม่ม่านตัวนั่น
บ่ว่ามีมีฮอดยุงแม่ม่านพุ่นติ
จังหวะคอยบ่ค่อยอ่า
ยุงแม่ม่านมันก็เฮ็ดให้บวมเนาะให้ไข่
มันเป็นหนองเจาะมือขึ้นแล้วยังมีอีกอยู่
ไปเจาะคือก้าวน่ะไปอนามัยนี่
ก็นี่แล้วสิไปนี่แหล้ว
ก้าวก็ไปเจาะอยู่อนามัยเห็นว่ายางกระเดิบก
เออ
ให้ค่อย
ระเดิบเลยเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่
ให้ค่อยเฮ็ดให้บ่
เธอไอ้นี่ถือเศษเศษน้อยๆที่ค่อยดึงออกมื้อนั้นน่ะเศษสนิมเล็กๆอะแท่งๆเล็กๆที่ค่อยว่ามันปักอะ
อืม
แล้วค่อยมาดึงออกบัดนี้มันเป็นอาทิตย์แล้วมันมันบ่เซา
อักเสบนั่น
จักไอ้นี่บ่เท่าใดดอกแต่ไอ้นี่น่ะหนักไอ้นี่มันทำให้แบบแผลมันไอ้
อ๋อ
ถุงมือหมดไปเนาะ
ตรงนี้มันตึงบวมอะนะ
ฮะ
ถุงมือหมดไป
มันบวม
น่าจะเบิดแล้วมั้ง
หมดมี เอฟซีใจดี
แต่ว่ามันก็ มันก็เดินได้อยู่ปกติอยู่
อามาแล้วบ่
สิซื้อถุงมือ
มันก็เดินปกติ
ซื้อถุงมือ
ให้เอาเงินมาให้ซื้อถุงมือ
แต่ว่ามันนั่นซื่อมันคัน
อ๋อ
โอเคนะฮะ
สิเบิดแล้วละเพราะว่ามัน
พี่น้องทุกท่านเนาะก็อัปเดตไว้เพียงเท่านี้
มันเป็นแบบมันน่ะแมทใส่แป๊บเดียว
คือไวแท้
นะฮะ
มันก็สอด
ใส่สอดโลดแป๊บ
ก็การัน
เครื่อง
เดียวกัน
ตีนะ
มือมันก็ได้เปลี่ยนแล้วนะ
ปู่ก็ยังไม่ได้ย้ายนะฮะทุกท่านโน
นี่ครั่บ
นนะนะ
อาหารนะครับ
อ่าก็อย่าไปฟังเยอะนะฮะ
สมบัติ
ของจริงอยู่นี่เนาะ
สมบัติได้หนังสือจะไปฟังมาหลาย
อืม ของจริงอยู่นี่ครับตั้งอยู่เลย
โอเคนะ
เพิ่น
พวกปึกปึกกะลึน
อยากรู้จริง
อืม
เพิ่นบ่ได้อ่านหนังสือวะ
นะฮะสถาน
อืม
บ่เขา
การณ์จริง
เขาหมาย
เรื่องจริง
อันซุมบ่ได้หนังสือนี่คือตีความหมายตรงๆกับพวกปึก
ต้อง
อ๋อเออ
หั้นนะ
ดูในช่อง
เออเออ
เจ้าจะบ่เอาหนังออกมันบ่เหนียวติแม่
YouTube
อุ้ยหนังมันยังกรอบตัว
เอา
เวลาย่างน่ะแซ่บ
แม่นบ่
มาดูคลิปผมก็ได้นะ
แซ่บ
เพราะว่ามัน
คลิปผม
หนังมัน
เหนียวนะ
ไม่มีการตัดต่อ
นะครับนี่ครับ
พูดแบบไหน
มัน
จะล่อย่างหมูแดดเดียวย่างหมูไอ้นี่นะครับ
พูดแบบไหน ลงแบบนั้น
มันขี้ได้ไหม
เรียวๆไปเลย
เดี๋ยวเดียวโอ้โห
อยากเฮ็ดหมูกรอบกินเด้วะคือสิแซ่บว่ะ
เอา
เรา
บ่ได้กันบ่ได้ทอดให้โตเด้
จะรู้สถานการณ์จริง
นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเป็นเท่านี้นะเอฟซี
บ่ข้อยหมายถึง ว่างๆวะ
นะ
นะครับก็เป็นคลิปแรกของวัน
มันกระเด็น
ตามประเด็นนี้ก็
นี้
บ่กระเด็นเขาทอดน้ำมันไฟอ่อน
นะองค์ปู่ก็ยังอยู่นี่กำลังจะทำ
ไฟอ่อนนั่นล่ะ
วันนี้ก็จะลุยงานต่ออีกสี่วันก็น่าสี่ห้าวันก็น่าจะจบหมดนะครับเนาะสี่ห้าวันก็น่าจะจบหมดเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไปที่นี่แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
โอ้ยหกชั่วโมงตัด